สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะลี่ก็พาครอบครัวนะคะ มาอยู่ที่วัดสวนแก้วค่ะ มาทำบุญแล้วก็มาถ่ายรูปนะคะ กลางอากาศแบบนี้นะคะ มีวิวน้ำตกอลังการมากๆนะคะ ซึ่งลี่ก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปติดตามชมกันนะคะ และจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งค่ะ ที่ต้องไปถ่ายนะคะ ก็ตรงจุดบัวพ้นน้ำตรงนี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนนะคะ ดอกบัวที่เมื่อต้องแสงอาทิตย์แล้วก็จะเบ่งบานทันทีค่ะ ก็คือผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะ เมื่อได้ฟังธรรมก็จะสามารถรู้และก็เข้าใจได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ยังมีบัวเหล่าที่ 2 3 4 นะคะ ซึ่งก็จะมีบัวปิ่มน้ำบัวใต้น้ำแล้วก็บัวที่อยู่ในใต้โคลนตมนะคะ หลังจากที่เรานะคะตะเวนถ่ายรูปไปเรื่อยๆใช่ไหมคะลี่ก็ได้เจออาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ท่านได้ทักลี่นะคะว่าอ้าวหัวเข่าเป็นอะไร เพราะว่าเนื่องจากลี่อ่ะ คือเจ็บเข่านะคะ ก็เลยต้องใส่สนับเข่าอยู่ตลอดเวลานะ ก็ เลยไปดูนะคะเนี่ยค่ะ มันจะเป็น พลังจิตแก้อาการนะคะ ปวดเข่าปวดหลังไมเกรนตาเป็นต้อเบาหวานนะคะ ซึ่งก็จะเขียนไว้นะคะว่าเป็นแพทย์ทางเหมือนกับว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในการรักษาซึ่งอาจจะหายหรือไม่หายก็ได้นะ โอเค ก็ สำหรับภาพตรงนี้นะคะลี่จะล่นเวลานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วจะใช้เวลารักษาแล้วแต่บุคคลนะคะ อยู่ที่ 5 นาที 10 นาที 15 นาทีแล้วแต่นะคะ สำหรับอาการหัวเข่าของลี่นะคะที่ปวดนะคะ ก็คือว่า มันเริ่มจากข้างซ้ายนะคะ ตอนอายุประมาณ 32อะค่ะ หัวเข่าลี่อะค่ะ เวลานั่งย่อลงไปอะค่ะ คือมันจะดังแกลบแกลบเลยอะค่ะ ดังชนิดที่ว่าคนข้างๆยังได้ยินนะคะ ก็ลี่ก็ตกใจนะ <laughs> ว่าเอ้ยทำไมเข่าเราดังแบบนี้เนาะ ก็คือมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ลี่เนี่ยมีอาการเข่าเสื่อมก่อน วัยนะคะ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ลี่คืออายุ 44 นะ ก็คือมีปัญหามาตลอดนะคะ คือไปออกกำลังกายโอเวอร์ค่ะ คือจากคนที่ไม่ออกกำลังกายแล้วไปออกกำลังกายอะค่ะ มันก็เลยทำให้แบบหัวเข่าเราที่น้ำหล่อเลี้ยงเข่ามันน้อยอะค่ะ มันก็แบบ ทำเอาทรุดไปเลยอะค่ะ แทบจะเดินไม่ได้นะคะ ก็ต้องทำกายภาพนะคะ แล้วก็ข้างขวานะคะ ก็คือ ประสบอุบัติเหตุนะคะ ก็มีหมอนรองฉีกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ลูกสะบ้าอักเสบผิวกระดูกอ่อนเป็นแผลประมาณนี้ ก็ทำการส่องกล้องแล้วก็ไปคลีนข้างในข้อมาแล้วนะคะ หลังจากผ่าก็ดีขึ้นนะคะ ถามว่า กลับมาเป็นปกติไหมก็กลับมาเดินได้นะคะแต่คราวเนี้ยพอเราไปเดินเยอะค่ะมันก็กลับมาปวดใหม่ค่ะทีนี้แบบว่ามันเลยกลายเป็นแบบเรื้อรังอะค่ะเหมือนพอเราแบบไม่ค่อยได้เดินมันก็จะดีขึ้นแต่พอเราไปเดินมันก็จะปวดใหม่อย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าเราไปยกของนะคะหรือลงไปนั่งกับพื้นเนี่ยค่ะโอ้โห มันจะกลับมาปวดมันเจ็บมันแสบในข้ออะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลย ทำให้ลี่อ่ะก็คือมีอาการทุกข์ทรมานใจแบบ ทุกครั้งที่ปวดนะคะก็สำหรับการรักษาครั้งนี้นะคะ คือลี่อยากจะบอกว่าณเวลาตอนนั้นน่ะคือลี่ก็รู้สึกว่ามันบรรเทาจริงๆนะ คือโดยปกติแล้วเวลาลี่เดินนะคะเวลาไปเที่ยวที่ไหนก็ตามนะคะก็คือว่า ถ้าเดินเยอะสักพักหนึ่งมันจะปวดเมื่อยล้าตรงบริเวณแบบรอบเข่าเหนือเข่าบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็จะปวดข้างในละ แต่อันนี้ถ้าลี่ได้นั่งอะค่ะนั่งสักพักนึงอะค่ะจนมันเหมือนคลายความปวดแล้วค่อยเดินไปใหม่เงี้ยมันก็จะโอเคนะ ซึ่งณตรงเนี้ยลี่ก็มีความรู้สึกว่า คือเหมือนเราได้นั่งพักสักครู่นึงอะ เราก็เลยรู้สึกบรรเทานะแต่ว่า พอเราได้มาเนี่ยทำพลังจิตตรงเนี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า มันรู้สึกดีกว่านั่งเฉยๆ <laughs> ที่ลี่เคยนั่งพักเข่าอะนะ อันนี้คือลี่ก็ไม่ได้มโนไปเองนะก็คือว่าหลังจากที่ลี่ได้ลองทำตรงเนี้ยพอดีพี่สาวค่ะก็ นิ้วล็อกค่ะ <laughs> นิ้วล็อกแล้วก็ปวดนิ้วมาเป็นเวลา1เดือนแล้วก็เพิ่งไปหาหมอมาใช่ไหมคะ ก็ลี่ก็เลยบอกพี่สาวว่าเอ้านิ้วล็อกอ่ะก็มาลองสิมาลองทำดู นะว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่าพี่สาวก็บอกว่า ดีขึ้นน่ะคืออาการตอนแรกมันปวดมากแต่พอได้ใช้พลังจิตรักษาแล้วเนี่ยคือ นิ้วล็อกที่ปวดอยู่อ่ะคือมันดีขึ้นแบบ 80% เลยอ่ะคือบอกว่าณตรงนี้นะคะคือเวลาตรงนั้นอ่ะคือเราจะรู้สึกมันดีขึ้นจริงๆนะ <laughs> แต่คราวนี้พอลี่กลับบ้านมาค่ะ ก็ยังมีความรู้สึกว่าอ้าว เหมือนกับว่าเพราะเราก็ไปเดินอะเนาะมันก็เลยรู้สึกเหมือนปวดแล้วพออีกวันนึงลี่ก็ถามพี่สาวว่าเป็นไงมั่งนิ้วดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า โอเคก็ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ยังกลับเหมือนมันกลับมาปวด <laughs> กลับมาปวดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นณตรงนี้นะคะก็ ลี่คิดว่า มันก็เป็นครั้งแรกเนาะคือที่เราทำการรักษานะเพราะลี่ก็ปวดมาตั้งหลายปีอ่ะ อาจารย์เขาก็พูดว่ามันไม่แปลกหรอกถ้าเราจะกลับไปทำครั้งที่2 3หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เท่าที่ลี่รู้สึกก็คือว่า ทำตรงนี้คือมันก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไร แล้วก็มันทำให้เราบรรเทา มันก็เหมือนกับว่าเราไม่ต้องกินยา ซึ่งกินยาแก้ปวดมากๆ มันก็ทำร้ายตับไตเราไปเรื่อยๆเนาะ
ก็หลังจากทำแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบเบาๆขึ้น แต่ยังมีตื้อๆที่หัวเข่านิดนึงที่ยังไม่กล้าลงน้ำหนักเยอะเพราะไม่ได้ใส่สนับเข่า
กลัวไง
กลัวยังกลัว
ความผวาไง
มันยังมีแบบ
กี่ปีนะ
แสบๆ 5 ปีค่ะได้
5 ปี อ่ะเดี๋ยว โอเคครับลองเช็คดู
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
คือ
เป็นมานานแค่ไหนอันนี้
เป็นมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
เดือนหนึ่ง
อันนี้มันรู้สึกเบาขึ้น เบาขึ้นอะคือตอนแรกเมื่อกี้ยังมีอาการปวดอยู่ ตอนนี้คืออาการเจ็บปวดมันน้อยลง
น้อยลงน้อยลงเยอะไหมแต่ยังไม่ปกตินะยังไม่เหมือนปกติงั้นเดี๋ยวเราจะใช้เวลาประมาณ 3 นาที
น้อยลงเยอะค่ะ ค่ะ เนี่ยปกติเนี่ยเห็นไหมคะข้างเนี้ยจะนี่ได้แต่อันเนี้ยยังมันงอไม่
จะกระโดดได้ละโอเคงั้นอีก3นาทีอีก2นาทีนะ
อันเนี้ยไม่ยอมงอ
อีก2นาทีแล้วโอเค อันนี้เพื่อความแบบว่าเร็วขึ้น
ครับน้องผสมนี่นะครับมีน่าจะเหลือไม่กี่ขวดแล้ว ไม่ผสมนะ
หมอเขาบอกว่าถ้ากินยาแล้วยังไม่หายขึ้นเนี่ยก็ต้องไปฉีดยาเข้าเส้น
โอ้ยถ้าฉีดนี่ยากเลย ถ้าฉีดสเตียรอยด์
เฮ้ยแต่ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เออ
อาการที่แบบว่ามันเจ็บเจ็บปวดปวดตลอดเนี่ย
เมื่อกี้ขออนุญาตดื่มน้ำไผ่ยัง
ยังค่ะ
เอาล็อกตัวนี้ล้างสเตียรอยด์
กำลังบันทึกเทปอยู่
รอโอ้โอเคโอเค
มันเบาไปเลยอ่ะมัน
เหมือนไม่เป็นไรเลยเหมือนนิ้วเราปกติละ
แต่ยังมีอาการนิดนึง
นิดเดียวนะ
ค่ะ
คุยระหว่างคุยไปเนี่ยเดี๋ยวอาการนิดเดียวมันก็จะหายไปผมก็จะส่งจิตเข้าไปนะคุยได้เลย
ค่ะ ค่ะก็มันดีขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ จากที่แบบว่าปวดปวดใช่ไหมคะมันก็แบบว่า ทุเลาลงไปเยอะมากอ่ะคือแทบจะหายเลยอ่ะ
โอ้
เออแต่ถ้ากดไปอย่างเงี้ยยังเจ็บอยู่นิดเดียวเองนะนิดเดียวเออ
อ่าอ่า อ่า
แต่ปกติมันจะปวดมากกว่านี้
ใช่ใช่
เออ ดีอ่ะ
อ่า
เหมือนจะไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
อันนี้มาด้วยกันใช่ไหม้
โอ
นี่
ก็ ก็สนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมนี้ได้นะคะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากที่จะมารักษาด้วยพลังจิตแบบลี่นะคะก็ไปที่วัดสวนแก้วได้นะคะทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะคะอาจารย์จะอยู่ที่นั่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะอ๋อไปเป็นกระปุกออมสิน
กระป๋องจะเอาไปได้จ้ะเอาไปได้
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้อง